สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีรถคลาสสิกสมัยใหม่นะฮะ Neo Sport Cafe จากค่าย Honda นะครับ มานำเสนอ หนึ่ง คันครับ คันนี้เจ้าของอ่าสองสองคนแล้วนะ ครอบครองมา สองคนละ คันนี้คนแรกซื้อจากศูนย์ Honda ลำปางนะครับอ่าคนต่อมาก็ย้ายไปอำนาจเจริญนะครับ ก็คือเขาซื้อต่อกันนะครับ เป็นคนบ้านซื้อต่อคนบ้านนะครับอ่า มีเฟซของทั้งสองคนเลยนะเจ้าของเดิมนะครับ คันนี้เป็น สามร้อยซีซีหนึ่งสูบนะครับ สองร้อยแปดสิบเก้าซีซีหรือ สองร้อยแปดสิบเจ็ด นี่แหละอ่าถ้าจำไม่ผิดนะ ลูก หนึ่ง สูบลูกโตนะครับ คันนี้ได้ทำการ service ให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะมาดู เปลี่ยนยางใหม่นะเพื่อนๆอ่า เปลี่ยนยางใหม่นะครับ นี่เปลี่ยนยางใหม่ให้เลย โซ่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ดู อ่า เอกลักษณ์เอกลักษณ์ Honda อีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวจะคุยให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องเรื่องสภาพรถกันนะครับ ท้ายเดิมมีให้นะครับ ท้ายเดิมมีให้ อ่า อันนี้ก็จะมีของแต่งคือกันดีดนะครับ อ่า คันนี้เป็นตัวแต่ง เอช ทู ซี จากโรงงานนะครับ อ่า แพงตัวกว่าตัวธรรมดาทั่วไปอีกประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ อ่า ของแต่งตัวแต่งจากจากโรงงานก็จะมีดังนี้ อ่า เดี๋ยวผมไล่เรียงนะ ฝากระปุกน้ำมันเบรกนะครับ เอช ทู ซี นี่ ตัวครอบตัวนี้ เอช ทู ซี นะครับ อ่า ตัวตุ๊กตานะ อ่า ชิวหน้า เอช ทู ซี นะครับ อ่า ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตุ้มปลายแฮนด์ เอช ทู ซี มีตาสัญลักษณ์ เอช ทู ซี นะครับ พวกน็อต พวก อ่า แหวนอะไรพวกนี้เป็น เอช ทู ซี นี่ก็เป็น เอช ทู ซี ครับ เอช ทู ซี อ่า พูด พูดอย่างนี้พูดให้ถูกนะครับ อ่า การ์ดแข้ง เอช ทู ซี นะครับ อุดเฟรม เอช ทู ซี นี่ พวก พวกขา ไอ้พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พักเท้าก็เป็น เอช ทู ซี เหมือนเดิมนะครับ นี่ ตัวปิดถังน้ำมันนะครับ เอช ทู ซี นะครับ อ่า คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาชมนะ อ่ะ วิ่งมา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสิบหก ผม service ผม service ให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเบรกหน้าหลัง น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศนะครับ ยางใหม่นะครับ ล้างทำความสะอาดให้อย่างอย่างสวยงามนะครับ มาดูหน้าเครื่องกันนะครับ อากาศโคตรร้อน <laughs> ช่วงเช้ายัง สิบเก้า องศาอยู่นะ ประมาณ เก้าโมงไป ตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ อื้อหือ ออกแดดนี่ตัวแดงหมดเลยนะครับ นี่ฮะ จริงๆ คันนี้มีลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์นะครับ จะซื้อเงินผ่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้เขาดูคลิปก่อนนะ ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงยังไงจะรีบแจ้งใต้คอมเมนต์ใน YouTube นะครับ แต่ถ้าเกิดขายแล้วก็จะบอกว่าขายแล้วนะอ่ามีคนจองก็บอกว่าคนจองแล้ว stopper คอซ้ายขวานะครับ นี่ ตรงนี้ไม่เคยตอกมานะนี่ดูสังเกตดูนะปกตินะครับ stopper คอตรงนี้สำคัญนะครับหักงอยุบแปลว่ารถเกิดอุบัติเหตุมานะครับ อ่าตัวนี้ต้องได้เช็คนะครับ ซ้ายขวานะครับให้เห็นกันชัดเจนนะครับนี่ อ่า ตอนนี้เป็นแฮนด์แต่งจากโรงงานแล้วนะสีแดงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาอุ่นเครื่องสตาร์ทน้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เสียงเครื่องก็จะเงียบๆเลยนะ อ่า เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้ ถือว่าสวยใสครับอ่าเป็นสีดำด้านนะครับตัวแต่งจากโรงงานสีดำด้านนะ วิ่งมาหมื่นกว่าโลแล้วนะผมก็ อ่า service ให้ครบๆนะครับซื้อไปก็ไปใช้งานอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับภาษีก็จะต่อไปให้เป็นสองห้าหกแปดให้นะครับถ้าเกิดว่ามันใกล้จะหมดอีกสามเดือนใกล้จะหมดก็จะต่อให้ใหม่หมดเลยนะ อ่ามาเร่งเครื่องยนต์กันนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน มาดูหน้าจอเรือนไมล์กันนะครับ เนี่ย ท่อไม่มีอันนี้เลยนะ ไม่มีควันไหลนะครับ มันจะมีดังตรงนี้กับตรงนี้นะ <laughs> มันเป็นของแต่งนะถ้าเป็นของเดิมมันไม่ดังนะไอ้ที่ดังแบบขึ้นมานะอ่ามาฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับ เครื่องยนต์มีรับประกันหลังการขายอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนเนาะอย่าเพิ่งพูดเนาะ ปกติหมดผมบอกเลยว่าปกติหมด นี่มีขา หม้อน้ำ อ่าปกติ อ่ามีตัววัดโวลต์ให้ด้วยนะ ไอ้นี่คือไฟอันนี้นะฉุกเฉินนะ นี่ ไฟฉุกเฉินนะครับเขาติดเอาเองนะครับ เห็นไหม เสียงเงียบๆเดินอยู่ไกลๆนี่เสียงหายเลยนะท่อเดิม นี่ สวยครับสวย อ่าเดี๋ยวดับเครื่องก่อนนะ โอเคคันนี้เปิดราคาที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ อ่ากับไฟแนนซ์ของกรุงศรีออโต้นะครับอ่าคันนี้นะ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งตารางผ่อนไว้ใต้อ่าใต้คลิปนี้นะมีอะไรก็สอบถามได้เลยมีทั้ง ไอ ดี ไลน์ หน้าชื่อเฟซนะครับแอดมาได้เลยส่วนมากผมจะลงหน้าเฟซนะรายละเอียดต่างๆนะครับกุญแจสองดอกครบครบอะไรเดิมครบ สำหรับคลิป ซี บี สามร้อย อาร์ คันนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย